12 ข้อที่ชาว YouTube ไม่ควรทำจะทำให้ช่องไม่รุ่งไม่พุ่งนะครับ สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป 12 ข้อที่ชาว YouTube ไม่ควรทำควรหลีกเลี่ยงนะครับ มีทั้งหมด 12 ข้อดังต่อไปนี้ อาจจะทำให้ช่องไม่รุ่งก็ได้นะครับ แนะนำควรหลีกเลี่ยงดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 คิดว่าจะประสบความสำเร็จในทันที ข้อที่ 1 คิดว่าจะประสบความสำเร็จในทันที ก็หมายความว่าถ้าทำช่อง YouTube แล้ว มีโอกาสประมาณ คิดว่าประมาณเดือน 2 เดือนก็จะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ผิดนะครับ การทำ YouTube นั้น ต้องใช้ในการคอนเทนต์ต้องมีคอนเทนต์ที่ดี แล้วก็จะมีผู้ติดตามมาเองนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 คือ ลบคอนเทนต์ออกจากช่อง ลบคอนเทนต์ออกจากช่อง ก็หมายความว่านะครับ คือเราสมมติว่าเราเปิดช่อง YouTube เกี่ยวกับการซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ การซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเราเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ สร้างคอนเทนต์ใหม่คือเปลี่ยนมาเกี่ยวกับการอ่านข่าวหรือว่ารายงานข่าว อันนี้ก็เป็นการลบคอนเทนต์ครับออกจากช่อง ต่อมานะครับเป็นข้อที่ 3 ครับที่คนทำ YouTube ควรหลีกเลี่ยงก็คือ ข้อ 3 มองข้ามคุณภาพของเสียงในคลิปนะครับ มองข้ามคุณภาพของเสียงในคลิป ก็หมายความว่าครับว่า บางทีบางคลิปอาจจะมีเสียงเบา แล้วบางทีก็จะมีเสียงดังขึ้น บางทีก็ไม่มีเสียงเลย อันนี้นะครับแนะนำเลยครับว่าเราต้องมองข้ามคุณภาพของเสียงครับ คือต้องให้เสียงสม่ำเสมอทำให้ท่านผู้ชมได้อรรถรสในการรับชมและรับฟังนะครับ ถ้าเสียงดี คุณภาพเสียงดีก็มีโอกาสทำให้ท่านผู้ชมกดติดตามได้นะครับ กด Subscribe ได้นะครับ ข้อที่ 4 สร้างคอนเทนต์ที่หลุดออกจากแนวตัวเองครับ ก็หมายความว่า เช่น เรายกตัวอย่างเมื่อกี้ครับเคยเปิดช่องแนะนำการซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแนวไปรายงานข่าวเป็นต้น อันนี้ก็ไม่ควรมองข้ามครับไม่ควรทำนะครับ ข้อควรหลีกเลี่ยงข้อที่ 5 ก็คืออัปโหลดแบบตามใจฉัน อัปโหลดแบบตามใจฉัน นั่นก็หมายความว่านะครับ นึกจะอัปโหลดวันไหนอัปโหลดคลิปวันไหนก็อัปโหลดนะครับ ก็ในนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ควรอัปโหลดสม่ำเสมอ เช่นนะครับ เช่นเราเคยอัปโหลดคลิปวิดีโอทุกวันพุธวันเสาร์วันศุกร์เป็นต้นนะครับ แล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าลงคลิปสัปดาห์ละครั้งเป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่สมควรทำนะครับ ต่อมาข้อควรหลีกเลี่ยง ข้อที่ 6 ก็คือ ทิ้งช่วงการลงวิดีโอนานเกินไปครับ ข้อ 6 ทิ้งช่วงการลงวิดีโอนานเกินไป ก็หมายถึงที่เราแนะนำข้างต้นนะครับว่า ทิ้งช่วงเวลายาวนานเกินไป เช่นเราเคยลงวันเว้นวัน แต่ก็ทิ้งช่วงไปลงสัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละครั้ง อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดวิวหรือยอดการรับชมลดลงนะครับ ข้อควรหลีกเลี่ยง ข้อที่ 7 ก็คือ แลกผู้ติดตามกับช่องอื่นนะครับ แลกผู้ติดตามกับช่องอื่น ส่วนมากนะครับในการทำ YouTube เขาก็จะแลก sub กันนะครับ หรือว่าแลก Subscribe หรือแลกผู้ติดตามกัน แต่หลักความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราทำ YouTube ไปแล้ว ส่วนมากผู้ที่ติดตามก็คือผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอ ชอบคอนเทนต์ของเรา ชอบคลิปของเรา แล้วก็กดติดตามนะครับ ส่วนมากก็คือผู้ที่ชมคลิปวิดีโอกดติดตามให้นะครับ แต่ว่าส่วนที่เราแลก sub หรือว่าแลกผู้ติดตามนั้น ก็ส่วนน้อยนะครับที่ไม่สามารถกดติดตามให้ได้ หรือเราไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า ช่องที่เราไปแลก sub นั้น หรือว่าแลกผู้ติดตามนั้น จะกดติดตามคืนให้เราจริงหรือไม่ อันนี้ไม่ควรทำนะครับ ต่อมาข้อที่ 8 ก็คือ จงใจเลียนแบบช่องอื่น จงใจเลียนแบบช่องอื่น ก็หมายความว่านะครับ เอาช่องดังๆมาครับ เขาทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นครับ เลียนแบบ เช่นสามารถดึงคลิปของเขามา แล้วก็มาดัดแปลง ตัดเสียง ปรับเสียง ก็ปรับเสียงให้เขา ในคลิปนั้น ปรับเสียงให้เสียงบี้ลง แล้วก็ไปใช้ภาพต่างๆครับ มาตกแต่งในคลิปแทน แต่ว่าเสียงหรือว่ารายละเอียดในคลิปนั้นก็เป็นของช่องดังๆนะครับ อันนี้ไม่ควรทำนะครับ คือจงใจเลียนแบบช่องอื่นนะครับ ต่อมาข้อที่ควรหลีกเลี่ยงข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ว่าด้วยฝากชีวิตกับผลงานไว้กับ YouTube ที่เดียว ฝากชีวิตและผลงานไว้กับ YouTube ที่เดียว ก็หมายความว่าครับ เราทำงานเช่น เราทำงานในเป็นยูทูบเบอร์อย่างเดียวตัดต่อคลิปไปถ่ายคลิปนอกสถานที่ก็ประมาณนี้ครับทำงานอย่างเดียว แต่แนะนำนะครับว่าเราควรมีงานสำรองครับ ให้แนะนำว่าการทำ YouTube หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ให้เป็นงานสำรองจะดีที่สุดครับ หรือว่าเราจะมีสินค้ามาขายในช่อง YouTube ของเราได้ครับ หรือว่าเรามีสินค้าก็สามารถรีวิวแล้วก็ขายในช่อง YouTube ของเรา เพื่อเป็นการเพิ่มยอดเงินครับในการยอดเงินได้ ไม่ต้องพึ่งแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับ ต่อมาข้อควรหลีกเลี่ยงก็คือ ข้อที่ 10 ตั้งคำถามผิดประเด็นครับ ตั้งคำถามผิดประเด็น เช่น จะทำให้ช่องโตได้ยังไงบ้าง แล้วก็ทำยังไงให้มีผู้ติดตามเยอะๆ หรือทำยังไงให้ยอดวิวพุ่ง ยอดวิวเยอะๆ ประมาณนี้ครับ ทางเราก็แนะนำนะครับว่าให้ควรทำคลิปไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจว่าจะมีผู้ติดตามเท่าไหร่ หรือมียอดวิวมากน้อยขนาดไหนทำไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปด้วยความสุขนะครับด้วยความสุข เดี๋ยวก็จะผ่านกฎ YouTube เองนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เช่นกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับในการสร้างหรือว่าการทำ YouTube ครับ ต่อมาข้อที่ 11 การหลีกเลี่ยงครับควรหลีกเลี่ยงข้อที่ 11 ก็คือ ฟังคำแนะนำจากคนผิดๆฟังคำแนะนำจากคนผิดๆอาทิเช่นนะครับ เช่นเราทำ YouTube ดีๆ ก็มีคนมาบอกว่า ช่องของคุณนี้คอนเทนต์ไม่ดี ไม่ควรใช้คอนเทนต์นี้ครับ ให้แนะนำไปใช้คอนเทนต์อื่น เช่นที่เรายกตัวอย่างข้างต้นก็คือ ช่องนี้ไม่ควรสอนในการซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ แนะนำให้เกี่ยวกับข่าวดีกว่าถึงข่าวการเมืองข่าวดารา เพราะว่าในการเปิดช่องเกี่ยวกับของข่าวดาราหรือว่าข่าวการเมือง มีผู้ติดตามและก็มียอดวิวยอด Subscribe มากบ้างครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ผิดๆนะครับ ต่อมาข้อควรหลีกเลี่ยงก็ข้อ 12 ความล้มเหลวไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ ถ้าเราทำ YouTube ไปเรื่อยๆแล้ว คนติดตามมีน้อย แต่ว่าเราก็ภูมิใจครับเราทำคลิปวิดีโอเต็มความสามารถแล้ว ก็อาจจะมีผู้ติดตามเพิ่ม แล้วก็ชั่วโมงการรับชมผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ที่ว่าด้วยมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป และมีชั่วโมงการรับชมอย่างน้อย 4,000 ชั่วโมง หรือ 240,000 นาทีนะครับ อันนี้ทางเราก็แนะนำไว้เพียงแค่นี้นะครับว่าความล้มเหลวไม่ใช่แย่เสมอไป ความล้มเหลวก็คือจะผลักดันให้เราสู้ต่อไป ให้เราทำงานต่อไป ผลสุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ ทางเราก็แนะนำไว้ประมาณนี้ครับว่า 12 ข้อที่ควรหลีกเลี่ยงทำให้ยูทูบเบอร์หรือว่าช่อง YouTube ไม่พุ่งไม่รุ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนะสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ